สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องบานาโบลัลลิ Channel
มาอยู่ที่
มาอยู่ที่
อำเภอ
อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี
ไหน
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงอยู่นี่นะคะ
ข้ามแม่น้ำโขงไปตรงนั้นเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้
ประเทศอะไร
ลาว
ลาลี่มา โอ้สาวกระโปรงแดง
นี่อยากไปเล่นอันนี้
เดินไปสิพาน้องเดินไปค่ะ
ที่สูงมากเลยแม่ อันนี้มันน้ำไหลน้ำเชี่ยว ตรงนี้คือน้ำเชี่ยว
ไปตรงนั้นค่ะไปตรงนั้นค่ะเร็วๆเราอยู่ที่ร้านอาหารที่แลโขง แต่ว่าเราไม่ได้พักที่แลโขงเพราะว่าคราวที่แล้วเรามาพักที่นี่แล้ว เราแค่มาแวะรับประทานอาหารเที่ยง แล้วก็มาซื้อกาแฟค่ะ
อันนี้มาอันนี้
ลาลี่มาเที่ยวที่ไหนพี่ชบาพี่คณะพาลาลี่มาเที่ยวที่ไหนคะวันนี้
มาเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
อำเภอเขมราฐใช่ไหมคะ เอ้าน้องเตี้ยของเราขึ้นไม่ได้
พี่จะพา อิน คณะเพลงน่ารักน่ารักไหนนะคะ
ไปหนึ่งจังหวะไปถอยไปอีกค่ะถอยไปอีกหน่อย ร้องเสียงดังๆด้วย โอ้ลมเย็นดีมาก เสร็จแล้วเหรอ
น้องหลับแล้ว
โอ้ลาลี่หลับแล้ว
เดี๋ยวฉันจะตาม พี่แมงมุมตื่นแล้ว
มาค่ะ หลังจากทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้ว เด็กๆออกมาวิ่งเล่นริมแม่น้ำโขง ยักกี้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  จริงๆเมื่อเช้านี้ฝนตกหนักเลย แต่ตอนนี้เริ่มมีแดดออกมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวทำท่าน่ารักน่ารักให้ดูนะ
ทำท่าน่ารักถ่ายไปอีกค่ะ เดี๋ยวกล้องถ่ายไม่เห็นชัด ไปแล้วตามลาลี่กับพี่ชบาไปตรงนู้นค่ะ โอเค อ้าว ไป
ตรงนี้คือร้านกาแฟนะคะ ไปรีบมา
ยังไงต่อ มีน้ำไม่นั่งลูกถ้ามีน้ำไม่นั่งค่ะ หืม แม่ดูพี่คณะเต้นอยู่ค่ะ เดินไต่ไปเลยไปคณะเดินไต่เต้นไปกระโดดเต้นไปเลย
ฝากแมสหน่อยนะ
นะคะ
มันมีท่อนหนึ่งที่หนูเต้นได้ท่อนแรก นี่คืออะไรอะคะแม่
ที่ค้ำต้นไม้มันมีเก้าอี้นั่งด้วยนี่แต่ว่ามันเปียกนะลูก ระวังลื่นล้มนะคะ ไปวิ่งลงไป ไปขอตังค์พ่อมาซื้อกาแฟสิ อลิระวังตกลูกระวังระวังอ่ะ
อันเนี้ยเรามาที่รีสอร์ทแต่ที่เนี้ยเราแค่มากินข้าวเฉยๆเพราะว่า เขายังไม่จบเพราะต้องให้ คนที่เข้าไป
เช็คเอาท์ก่อนใช่ไหมคะ
เช็คเอาท์ก่อน
โอเคเราก็เลยมากินข้าวกินกาแฟที่นี่ก่อนไปตามไป
ไปเลยว้าว
แล้วก็รับบัตรคิวด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นบัตรคิวของเรา นี่ค่ะ ใช่ แล้วก็รับตังค์ทอนกับพี่ค่ะ แล้วก็หยิบนี้มาด้วยค่ะ คิวที่สอง ไหนมีอะไรให้น่ากินว้า
ลลี่บอกว่าลลี่อยากกินอะไรคะ อันนี้ อันนี้อยากกินนี้ไหมอยากกินไหม แม่คะ
แก๊งเจมและปังคุง Action โอ้ action น่ารักค่ะ
ก่อนเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้ผมเสีย
พี่ดาเอามาอยู่ตรงนี้แล้วทำแบบนี้
โอ้โหเดิน fashion week กันเหรอ
เราจะมาเล่น ถ้าถึงโรงแรมแล้วเล่นเลย
โอ้ไม่ต้องเหยียบน้ำก็ได้ลูก โอ้โหคณะหมุน หมุนกระโปรงสิ โอ้โห โอ้โห คณะหมุนเลยเลย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
ทุกคนต่างเล่นทำเลย
ใกล้จะถึงเวลาเช็คอินแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไอโขงพูลวิลล่ากันเลยนะคะ ไปค่ะ